อธิบายหน้า 112 ของหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะครับ ครูจะยกตัวอย่างข้อ 8 10,000 คูณกับ 51,902 วิธีทำก็เอา 50,000 คูณ 1 ใส่ไว้ก่อน แล้วตามด้วย 0 10,000 มี 0 4 ตัวเนี่ยก็ใส่ 0 ไป 4 ตัว 50,000 คูณ 1 ก็ได้ 50,000 ละ 51,902 เสร็จแล้วหมื่นมี 0 4 ตัว ใส่ 0 ไป 4 ตัว 1 2 3 4 อย่าลืมใส่คอมมา 3 ตัวแบ่งตัวหนึ่งคำตอบคือ 5,519,020,000 คราวนี้มาดูตัวอย่างของแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 48 นะครับ หน้า 48 เนี่ยครูเปลี่ยนโจทย์ใหม่นะครับ ถ้าเราเปิดในแบบฝึกหัดโจทย์จะไม่ใช่ 2 ตัวนี้ เพราะฉะนั้น อันนี้แสดงให้ดูอย่าลอกลงในหนังสือนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนมีคนลอกครูเปลี่ยนตัวเลขครั้งก่อน แล้วก็มีคนลอกลงในหนังสือซึ่งมันผิดนะครับ เพราะงั้นโจทย์ของเธอกับโจทย์ของครูต่างกัน อันนี้แสดงวิธีทำเนาะ ข้อ 1 500 คูณ 614 เนี่ย 500 เนี่ยแยกเป็น 5 คูณ 100 ใช่ไหม แล้วก็คูณกับ 614 ก็ได้ 614 500 ก็แยกเป็น 5 คูณ 100 ข้างล่าง 604 คูณ 5 ได้ 3,070 คูณกับ 100 ก็ 3,070 แล้วเติม 0 อีก 2 ตัว เพราะเป็น 100 ตอบด้านล่างตอบเป็นเลขไทยนะครับ 307 000 ดูตัวอย่างข้อ 2 6,794 คูณ 4,000 เหมือนเดิม เราก็แยก 4,000 ออกเป็น 4 คูณ 1,000 6 9 6 7 9 4 แยก 4,000 ออกเป็น 4 คูณ 1,000 6,794 คูณ 4 ได้ 27,176 เสร็จแล้วก็คูณกับ 1,000 ก็ได้ 27176 1 1,000 มี 0 4มี 0 3 ตัวก็ใส่ 1 2 3 เวลาตอบอย่าลืมใส่คอมมาด้วย คำตอบแรกคือ 27,176,000 อันนี้ใส่เป็น เลขไทยนะครับ คราวนี้ ลองมาดูข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ก็502 คูณ 900 ไอ้ 900 เนี่ยเราก็แยก 9 แยก 9 คูณ 100 ใช่ไหมล่ะ เอา 5 คูณ 9 ได้เท่าไหร่ ใส่เอาไว้ 100 เนี่ยมี 0 2 ตัวเติม 0 0 ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่า เอายกตัวอย่างข้อ 7 เนี่ย 49,912 คูณ 800 เนี่ยเราทำบ่อยเราจะรู้ว่า เลขที่ลงท้ายด้วย มีเป็นหลักร้อยมี 0 ต่อท้ายเนี่ย เราเอา 49,912 คูณ 8 ใส่ไว้ก่อน หลักร้อย 0 2 ตัวคือหลักร้อยเราก็เติม 0 ลงไปเลย นะครับนี่คือถ้าทำบ่อยๆเราจะรู้เอง